เปิดเผยค่าตัวของโตโน่ค่ะ เผยค่าตัวโตโน่หลังจากที่เขาร่วมทัพราชบุรีมิตรผล ล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่ภาคินเปิดเผยผ่านอินสตาแกรมค่ะ กรณีที่โตโน่ภาคินได้ไปเข้าร่วมทีมเป็นนักฟุตบอลให้กับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียรายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ เสียงของผู้คนก็ดังอื้ออึงค่ะ โตโน่เองก็เปิดใจ โดยบอกว่าเขาจะโฟกัสในสิ่งที่ทำและสู้ให้เต็มที่ ส่วนเรื่องคอมเมนต์นั้นใครจะพิมพ์หรือจะพูดยังไงก็ได้ ส่วนตัวนั้นผมมีหน้าที่ตื่นเช้าขึ้นมาซ้อมพักผ่อนให้เพียงพอ ทำผลงานให้ดีที่สุด พร้อมกับเผยอัตราเงินเดือนของดาราหนุ่มขอจากสโมสรต้นสังกัด ขอรับเพียงแค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเองล่ะค่ะ โดยผู้จัดการส่วนตัวระบุว่าชีวิตผู้จัดการอย่างฉันกับชายบ้าระห่ำชื่อนายภาคิน ขับรถไปฝึกไปซ้อมถึงราชบุรีเลย เช่าโรงแรมนอนเป็นเดือนๆ บางทีมีงานต้องทำไปกลับวันเดียวก็ไป อยากจะซ้อม อยากจะฝึก มีความสุขครับเจ๊ พอได้ขอเสนอให้เซ็นสัญญา เงินเดือนก็ไม่เอา สโมสรบอกว่าไม่ได้ ต้องใส่ในสัญญาเป็นกฎครับ โน่บอกว่าได้ครับพี่ ใส่เงินเดือนไปเลย ห้าร้อย บาทก็ได้ครับ ทุกคนขำนึกว่าโน่พูดเล่น แต่เจ๊รู้ว่าโน่เขาพูดจริง เจ๊ ผมอยากจะช่วยเขา ถ้าผมสามารถช่วยได้ ตั้งแต่เป็นผู้จัดการอยู่ด้วยกันมา เธอเรียกว่าชินกับความบ้าระห่ำ ความใจใจฉบับโตโน่ก็คงไม่ผิด เพราะว่าร่วมหัวจมท้ายด้วยกันมาตั้งแต่เดินเก็บขยะ ยันว่ายน้ำข้ามเกาะเป็นเกือบร้อยกิโล ต้องยอมรับเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สุดยอดจริงๆค่ะ